ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอดเสรี ในรายการ เกษตรอ้อยเยาะไอแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะ แอดเสรีก็สิพาพี่น้องไปเที่ยวไกลจักหน่อยแหน่เด้อค่ะมื้อนี้ สิพาไปเที่ยวดูใบเนาะค่ะ ดูใบหยังวะติค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง มาดูใบไม้ตระกูล ต้นโพธิ์ต้นไทรเนาะค่ะ แล้วก็ต้นไกร จะเป็นไม้สกุลเดียวกันนะคะเนาะ ส่วนใหญ่เราก็สิเห็น นำทางนำโคกนำป่านำซอกตึก นำหม่องที่มันมีความชื้นเนาะค่ะ นกก็สิมาขี้ไว้เนาะ มันก็สิเกิดไปทั่วเนาะค่ะเนาะ สิมีเทิง บัดนี้มาเริ่มดูใบต้นแรกเนาะค่ะ เป็นต้นโพธิ์ พี่น้องก็สิคุ้นเคยอยู่เนาะค่ะ ต้นโพธิ์นี่ก็สิเป็นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์เนาะค่ะ ดูจากลักษณะใบเอาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิมาแยกชนิดโดยการดูใบเนาะค่ะ บ่ได้เสียเงินไปต่างประเทศเนาะค่ะ เบิ่งอยู่นำประเทศเฮานี่แหละ ดูใบ ใบโพธิ์นี่เป็นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์เนาะค่ะ จากลักษณะใบก็สิมี ติ่งหางใบเนาะค่ะ มี ห้อย ออกไป เป็นแตกต่างกันอยู่ค่ะ อันนี้ก็สิเห็นได้ชัดเนาะค่ะนี่ แอดเสรีก็เด็ดมาให้เป็นตัวอย่างเบิ่งชัดๆ อันนี้โพธิ์ศรีมหาโพธิ์เนาะค่ะ ลักษณะใบก็สิเป็น คือหัวใจเนาะค่ะ ประมาณ มีหาง ยาวออกมาเนาะค่ะ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของแต่ละต้นเนาะค่ะ บางต้นก็ยาว 2-3 เซนได้ค่ะ 4-5 เซนแล้วแต่ นอกจาก โพธิ์ศรีมหาโพธิ์แล้วค่ะ ไม้ที่มีลักษณะคล้ายกัน ก็สิเป็น โพธิ์ขี้นกเนาะค่ะ โพธิ์ขี้นกก็สิเป็นตัวนี้ แตกต่างกันตรงที่ ลักษณะใบเนาะค่ะ อย่างอื่นที่แตกต่างกันก็สิมีเป็นหน่วยเนาะค่ะเป็นลูก คนละสีเวลามันสุกค่ะแต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งต้นน้อยมันทันได้เห็นหน่วยเนาะค่ะ ลักษณะใบของโพธิ์ขี้นกก็สิแตกต่างจากโพธิ์สีเนาะค่ะ โดยที่ ใบโพธิ์ขี้นกเนี่ยค่ะสิ มีหางใบหรือว่า จะง่อยออกมาเนี่ยค่ะสั้นกว่าเนาะค่ะเนาะ พอติปิเนี่ยค่ะ ลักษณะที่เฮาสิแยกออกจากกัน ใบโพธิ์ขี้นกนี่สิมี ขนาดเล็กกว่าเนาะค่ะใบโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ยามเฮาเห็นทั่วไปเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิว่าเอ๊ะต้นหยังมันคือกัน กับโพธิ์คือกันอยู่ค่ะแต่โพธิ์คนละแบบเนาะค่ะเนาะ โพธิ์ขี้นกนี่ยามหน่วยสุกค่ะ ก็สิเป็น สีดำส่วนโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ก็สิออกสีแดงออกม่วงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะลักษณะของใบโพธิ์ขี้นก แตกต่างกัน นี่ค่ะ แตกต่างกันนิดเดียวค่ะ แตกต่างกันตรงหางของใบนะคะ เป็นติ่งออกไปโพธิ์ขี้นกนี่จะสั้น โพธิ์ศรีมหาโพธิ์นี่ก็สิ ติ่งหางยาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเพื่อผู้ใดบ่ทันได้รู้เพื่อผู้ใดก็รู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แนะนำแอดเสรีได้เด้อค่ะเพื่อเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะเนาะ พอดีเห็น ก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำ บางเทื่ออาจจะเป็นแบบว่าต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเนาะค่ะ แต่ว่า เฮาก็สามารถแยกออกได้ ต่อไป เป็นใบต้นไทรเนาะค่ะ ใบต้นไทรก็สิแตกต่างกันจากใบต้นโพ ต้นโพบ้านแอดเซรีบางเทื่อก็เอิ้นต้นไฮเนาะค่ะ นี่ค่ะต้นไทรเนาะมันก็สิเป็น ใบลี่ๆยาวๆมีหางใบนิดหน่อย เนาะค่ะ เส้นกลางใบ เส้นระหว่างใบก็สิบ่เข้มเนาะค่ะเป็นใบมันๆอันนี้สิแยกง่ายค่ะ แตกต่างกันไปเลย ต้นไทรเนาะค่ะเนาะ โพต้นไทร บ่ยากคันเฮาไปเห็นค่ะ ก็เป็นพืชคล้ายๆกันค่ะมีรากอากาศยามมันต้นใหญ่ค่ะ สายห้อยลงมาตามที่เฮาเห็นนำวัดนำวานำสวนสาธารณะเนาะค่ะ อันนั้นเอิ้นว่ารากอากาศ นี่ค่ะเบิ่งไกลๆลักษณะของใบไทรเนาะค่ะ ไทรก็มีหลายชนิดเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นไทรบ้านๆของเฮา ส่วนไทรอื่น คันมีโอกาสเดี๋ยวแอดเซรีก็สิไปทำคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้เบิ่งไทรบ้านๆเฮาไปก่อนไทรขี้นก นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นต้นไกรเนาะค่ะ ต้นไกร ใบก็สิต่างออกไปค่ะ เส้นใบ เส้นกลางใบก็สิเข้มกว่าใบต้นไทรเนาะค่ะเนาะ อันนี้เบิ่งได้ชัดเลยค่ะ ต้นไกรนี่ก็สิมีหลายแบบเลยค่ะ สิมีเทิงยอดแดง ยอดดำ ถ้ายอดเขียวนี่ก็สิเอิ้นว่าไกรขาวเนาะค่ะเนาะ หรือบางพื้นที่อาจสิเอิ้นว่าต้นเลียบ แล้วแต่พื้นที่เนาะค่ะ เอิ้นกลางๆก็สิเอิ้นว่าเป็นต้นไกรเนาะค่ะเนาะ ลักษณะใบก็สิเป็นวงรีเรียวๆแบบนี้ค่ะ แกมไข่ แกมรี สวยงามค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งใกล้ๆ ลักษณะของใบไกรเนาะค่ะเนาะ คันเฮาไปเห็นนี่ เฮาก็สิเบิ่งออกเลยเนาะค่ะ ว่าเป็นพืชชนิดใด เฮาสิได้บ่งง มันคล้ายกันค่ะ ทั้งลักษณะต้นเนาะค่ะ ก็สิมีรากอากาศคือกัน หน่วยก็สิคล้ายกัน ต้นไกรนี่ค่ะ ผลสด หน่วยสดนี่ก็สิเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนหน่วยสุกนี่ออกสีขาวอมชมพู แอดเสรีก็มีตัวอย่างให้เบิ่งอยู่ค่ะ หน่วยไกรนี่ ตอนนี้ดกคักๆเลยค่ะ เต็มต้นเลยหน่วยต้นไกรค่ะ บัดนี้มาเบิ่งเทียบกันค่ะนี่ โพธิ์ศรีมหาโพธิ์ โพธิ์ขี้นก ใบไทร ใบไกรเนาะค่ะ บัดนี้พี่น้องเห็นอยู่ไสก็สินึกภาพออกแล้วเนาะค่ะเนาะ แอดเสรีก็บ่มีหยังมาฝากหลายค่ะมื้อนี้ พามาดูใบ บ่ต้องเสียค่าเครื่องบินเนาะค่ะเนาะ หวังว่าคลิปนี้ก็สิเป็นประโยชน์ ให้กับผู้ที่สนใจเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ